COOLfahrenheit
ฉันเพิ่งจะตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอกตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก ฉันไม่คิดในชีวิตจะมาลงรัก ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรแบบนั้นหรอกรู้ฉันรู้มันยากจะบอกเธอฉันไม่ควรเอาแต่ใจเธอจะคิดจะไปแค่เธอยิ้มมองลงมาฉันก็เผลอไปทุกนาทีทุกเวลาเธอไม่เหมือนใครแต่ฉันคนธรรมดาแต่ถ้าจะเก็บเธอไว้ใครก็คงจะเวท ฉันเพิ่งจะตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอกตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก แอบดูตอนที่เขา ส่งข้อความมาบอกเธออย่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นฉันก็ได้แต่แอบดูตอนที่เขา ส่งข้อความมาบอกเธออย่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นฉันก็ได้แต่มอง ฉันเพิ่งจะตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอกตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind ที่ COOLfahrenheit
ลองนั่งทบทวนตัวเองซ้ำๆยังไม่เข้าใจว่าฉันชอบเธอได้ยังไงจะน่าเธออีกกี่ครั้งก็ไม่ตรงหัวใจ แต่พอเธอมาใกล้จิตใจก็หวั่นไหวทุกที
ก็คนอะไร ที่ชอบมาเล่นมารอชอบนิสัยไม่ดีพอต้องเจอกันเมื่อไรเป็นแบบนี้ทุกที
ต่อให้ทั้งโลกใบนี้มันมีแค่เธอก็ไม่สนเธอรู้ไหมที่ฉันพูดไปไม่คล้ายความจริงเลยด้วยซ้ำ
แต่ สิ่งที่สำคัญที่เธอไม่เคยฟังกลับพูดไม่ได้
พอเจอหน้าเธอแล้วฉันก็พูดไม่ออกที่แกล้งทำเป็นไม่สนเพราะมันพูดไม่ออกก็ฉันมันเก่งแต่พูดเรื่องอะไรที่ไม่คิดก็เพราะฉันคิดถึงแค่เธอ
ชอบเธอจนพูดไม่ออกไม่รู้ว่าอยากตรงไหนพูดอยู่ได้พูดทุกเรื่องเลยเป็นเรื่องเดียวที่ไม่เคยบอกไป คือชอบเธอแค่ไหนพูดไม่ได้เลย
Don't touch me
ไม่ต้องเข้ามาทักมาทายฉันไม่ได้สนใจไม่ต้องมาบอก good night ฉันไปไหนด้วยกัน
Hey, what's the matter with you ทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ใจมันตึกตักคงงชะมัดคงเพ้อชอบเธอเคยแล้วแบบว่าเอาจริงๆก็ไม่เท่าไหร่ไม่รู้ทำไมมันต้องเขิน
แค่ที่เธอยิ้มให้กันโลกของฉันก็หยุดหมุนเพราะดวงตาคู่นั้น
พอฝนตกรถติดฉันก็เพลอคิดละเมอ
Damn, stop it.
หรือเพราะฟ้ามันร้องทำฉันคิดถึงเธอ
No, it's raining.
ไม่รู้จะพูดมันออกไปดีไหม
Alright baby, am I crazy or I just lose my mind?
เธอรู้ไหมที่ฉันพูดไปไม่คล้ายความจริงเลยด้วยซ้ำ
แต่ สิ่งที่สำคัญที่เธอไม่เคยฟังกลับพูดไม่ได้
พอเจอหน้าเธอแล้วฉันก็พูดไม่ออกที่แกล้งทำเป็นไม่สนเพราะมันพูดไม่ออกก็ฉันมันเก่งแต่พูดเรื่องอะไรที่ไม่คิดก็เพราะฉันคิดถึงแค่เธอ
ชอบเธอจนพูดไม่ออกไม่รู้ว่าอยากตรงไหนพูดอยู่ได้พูดทุกเรื่องเลยเป็นเรื่องเดียวที่ไม่เคยบอกไป คือชอบเธอแค่ไหนพูดไม่ได้
ฉันก็พูดไม่ออกที่แกล้งทำเป็นไม่สนเพราะมันพูดไม่ออกก็ฉันมันเก่งแต่พูดเรื่องอะไรที่ไม่คิดก็เพราะฉันคิดถึงแค่เธอชอบเธอจนพูดไม่ออกไม่รู้ว่าอยากตรงไหนพูดอยู่ได้พูดทุกเรื่องเลยเว้นเรื่องเดียวที่ไม่เคยบอกไป ก็ชอบเธอแค่ไหนพูดไม่ได้เลย
ซิงเกิลน่ารักน่ารักจากสี่สาว Pretzelle ครับกับพูดไม่ออกนะครับเย็นวันพฤหัสวันนี้ครับฝ่ามือทีเดียวคุณหมิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไป
คุณหมิวครับทำไมเสียงเป็นอย่างนี้สวนลุมนะฮะไปปลายทางราชพฤกษ์บางแคโอ้โห เย็นวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเอ่อติดอยู่ค่ะ ตอนนี้มาเส้นเยาวราชค่ะ หลบมาทางเยาวราชก็นึกว่าจะเบาแต่ก็ติดค่ะ
อ่ะสุดเลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วเลี้ยวซ้ายอีกสักหนึ่งทีถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมเสียงดูเหนื่อยใจนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เติมพลังก่อนเติมพลังให้รถด้วยบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะคุณหมิวครับแล้วก็ยังมีบัตรเครื่องดื่มอีกสามร้อยบาทเติมพลังให้กับคุณหมิวนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ไป
ยังไงเดินทางปลอดภัยนะเย็นสัปดาห์นี้รถติดทุกวันเลยเห็นใจจริงๆเป็นกำลังใจให้อยู่เป็นเพื่อนกันมีเพลงเพราะให้ได้ฟังนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับผมกาญจนาภิเษกบอกหนาแน่นนะครับตลาดบางแคอันนี้รถติดหนักเลยรวมไปถึงดอนเมืองมุ่งออกไปรังสิตก็อันนี้คล่องตัวนะครับเอาข่าวดีมาฝากกันหน่อยดีกว่าครับใครที่ใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์นะครับเมื่อวานลดลงลิตรละสี่สิบสตางค์ใช่ไหมครับส่วนพรุ่งนี้ครับผมราคาน้ำมันจะปรับลดตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินโซฮอล์เก้าสิบห้าโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ครับลดลงลิตรละสี่สิบสตางค์มีผลตีห้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับวันนี้ Music on the Road ครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรายงานนะครับสำหรับการจราจรในช่วงเย็นแบบนี้แล้วก็อย่าลืมครับช่วงเช้าเนี่ยแปดโมงเช้าในช่วงพี่ตั้มส่วนตอนเย็นห้าโมงเย็นกลับไปนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยครับโปรเด็ดท้ายปีช่างดีต่อใจที่ฟิตออโต้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารและคิดจะลงทุนท่องไว้เช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุนครับ
Music on the road On the road. โดยโปรเด็ดท้ายปี ช่างดีต่อใจ โปรดีๆ มีเพียบที่ฟิตออโต้เชี่ยวชาญบริการจากใจ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ตัวยาจากมาลินครอดสหรัฐอเมริกา ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร เช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุน โครงการส่งเสริมและป้องกันการโดนหลอกลงทุนทางออนไลน์